คุณผู้ชมคะเยาวราชแถวบ้านเลย
อ่า
ถนนมังกรก็เล็กๆแคบๆเนาะเก๋งเกิงอะไรจอดริมถนนอยู่แล้วใครเคยไปจะรู้แหละแล้วไรเดอร์ก็วิ่งรับอาหารทีนี้เก๋งเปิดประตูไม่ดูรถเลยปัดใบไรเดอร์เนี่ยคว่ำแบบนี้
โอ้
เนี่ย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 จอดแล้วเปิดประตูทันทีลืมดูข้างหลังไง
อ๋อ
คนนั่งหลังอะเนาะ
เออคนนั่งหลังแล้วมันไม่มีกระจกข้างด้วยไง
เออแต่เป็นเราเวลาเราจะลงเราจะหันหลังไปดูก่อน
หันหลังเนาะ
อืม
อืม
อันนี้อาจจะจังหวะรีบหรือเปล่า
เป็นไปได้เส้นมังกรด้วยเนาะถนนแคบด้วยนะคะ
เนาะ
อ่ะเขาก็ขี่มาปกตินะ เอาเก๋งก็เบรกกระทันหันลงก็ลงกระทันหันด้วยนะคะทีนี้ไรเดอร์เจ็บที่มือกระจกรถมอเตอร์ไซค์ก็หักด้วยคู่กรณีเสนอเงินให้พันหนึ่งพยายามจะ เหมือนกับให้ตัวไรเดอร์เป็นฝ่ายผิดร่วมด้วยอะค่ะหาว่าประมาทร่วมแบบนี้ค่ะแต่วงจรปิดก็เก็บมาให้ตำรวจแล้วนะคะ ตำรวจก็ยังพูดเหมือนกันว่าเป็นประมาทร่วมทีนี้ก็เลยไม่พอใจแล้วไรเดอร์รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ประมาทร่วมตรงไหนอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เออ
ก็เลยปรึกษาทนายแล้วล่ะเพื่อยืนยันว่าผมไรเดอร์ผมไม่ผิดนะ
อืม
เออเดี๋ยวตำรวจจะนัดไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมพ่อพ่อแม่แม่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง
เออ
อื
ไรเดอร์ประมาทร่วมหรือเปล่านะคะอืม
ม โอ้ย อ่ะ
เนี่ย เนี่ยเขาก็ขี่ของ
โอ้ย
อืม
เขามาดีๆนะ
เปิดมาซะแรงใช่
เออ
เอออ่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง